สวัสดีพี่ๆทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเก็บหมากไม้จ้ะ เก็บเห็ดด้วย เก็บหมากไม้ด้วยจ้ะ ควบคู่กันไปจ้ะ รายได้ของเรามาทุกช่องทาง เราก็ต้องกอบโกยแรกๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวเห็ดสิงหาปลายๆ เอาให้หนำใจเลยจ้ะ คลิปเห็ด มาดูคลิปเก็บผลไม้กันก่อนจ้ะ ไป มาช่วยกันเก็บด้วยจ้ะ ดก บางหย่อมจ้ะ ใกล้ 9 โมงแล้ว จะได้ถังแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่ได้จับกล้องถ่ายคลิป มันเดินไกล บ่อนดกก็เลยเอามาให้ดูจ้ะ ลูกงามๆเลยจ้ะ บ่อนดก เก็บให้ทุกเม็ดเลยจ้ะ ดกมันก็ดกยังไงจ้ะ ดกกิ่งก็โน้มแบบนี้ ที่มันดก อยากให้มันดกแบบนี้ ใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ มันก็หายากจ้ะ ล้อมๆแหลมๆ อยู่ในป่า วันนี้มีแสงจ้ะ แสงพระอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อ ลูกใหญ่ดีจ้ะ สวยๆถึงไม่ดก แต่บอกเลยว่าน้ำหนักดีจ้ะ เก็บให้ ทุกเม็ด เอาทุกเม็ดบลูเบอร์รี่มีหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ บางพันธุ์ก็ใบดก ไม่อร่อยเปรี้ยว ชอบพันธุ์อันนี้จ้ะ อร่อย หวาน 10 โมง นิดๆ ได้ถังกว่าๆจ้ะ เกือบ2 ถังอะ วันนี้เราเอา5 คุ เราต้องได้2 คุครึ่งกับแฟนจ้ะ เดี๋ยว ไปตักกันอีกรอบหนึ่ง อีกนิดหนึ่งจะเต็มจ้ะ ประมาณ5 โมงแหละเสร็จจ้ะ เหลืออีก ครึ่งคุเนาะ เจอตรงนี้ลูกใหญ่จ้ะ ดก เก็บก่อนจ้ะ นี่ ลูกใหญ่ เก็บไปเก็บมาร้อน ถอดเสื้อออก ใส่เกงหลายชั้นด้วยจ้ะ วันนี้ดกจริงๆ เอา2 คุก็อีกครึ่งถัง นี่ก็น้ำหนักหลาย เจอบอนดกก็อยากเก็บให้มันหมด เราเอาเป๋าหลุยมาจ้ะ กระเป๋าดอยชาวดอยมาเนาะ แล้วเราก็ ใส่นี่ เกือบคุ แล้วจะให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ ได้เกือบคุเลย เฮ้ย มีใครมา พระเอกมาแล้วจ้ะ หิ้วแบบนี้จ้ะ ออกจากป่ากันเนาะ กว่าจะได้เงินเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจ้ะ แต่ว่าเรามีความมานะอดทน เราก็จะได้ทุกอย่างที่เราปรารถนาจ้ะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินเลยจ้า บ๊ายบายทุกคนจ้า บ๊ายบาย